You yeah, no time to hesitate. Don't just sit and stare and wait. Once you realize it's too late, life won't always go so great.
วันนี้อยู่กับเจ้า
อ่าฮะ
MVP
MPV ครับผมคุณได้ MPV ปี 2011 ยังไงครับ ยังไงต่อครับ
เป็นตัว Grand Starex นะครับ7ที่นั่ง
ตัวนี้เครื่อง A1 ปะ
ตัวนี้เครื่อง A1 ครับเป็น
ตัวนี้เครื่อง A1 นะครับ
Full Option Full Option ดีเซลเลย
ดีเซล ครับผมดูเครื่องก่อนได้ไหม
ครับผม
ตอนที่ไปดูภายในเพราะว่าเครื่องเราจะพูดน้อยมากนะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องดีเซลนะครับดีเซล 16 วาล์ว จากการที่ลองขับก็ ดีมากนะครับให้ feeling ที่ดีอัตราเร่งที่ดีนะครับ
ใช่
แต่ว่าคันนี้ผมขอเน้นกันที่ภายในความสะดวกสบายของ รถ7ที่นั่งนะครับใครจะเรียกว่ารถตู้ก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าในตระกูลของมันมันคือ MPV
อ่ะมาดูแผง ประตูกัน
ครับ
นะครับแผงประตูสวยๆ ปุ่มฝาถังน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นชุด ช่วยเหลือ
ชุด service
ใช่
นะครับ
ไม่เท่าไหร่พี่กัน
อันนี้อ๋ออันนี้เป็นการตกแต่งแบบวินเทจใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับผมเป็นการตกแต่งแบบวินเทจนะครับใหม่
เป็น
183,417
ถือว่าไม่เยอะนะ
ก็ปกติ เอ้ยสบายไปไหมอ่ะสบายไปไหมอ่ะ
รีวิว MVP ก็ต้องอย่างนี้
ครับผมเบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับนี่
เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะทั้งตัวนั้นและก็ตัวนี้นะ
เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง ใช่ใช่
เอาถาดวางแก้วขึ้นมาให้หน่อยฮะ นี่ถาดวางแก้ว นะครับ
ขาดอย่างเดียวก็กาแฟพี่
อ๋อกาแฟเดี๋ยวไปจัดนะฮะ
ใช่ใช่
คอนโซลกลางนะครับ แอร์ตอนหลังแอร์ตอนหลังทั้งตอนกลางและตอนหลังนะครับ พี่ซันเปิดหน้าจอขึ้นมาให้ดูหน่อยฮะ
3 2 1
นี่ นี่ โอ้โห
สวยไหม
ของจริง นะครับลำโพง JBL ทั้งคัน
สภาพดีอยู่นะ
นะครับวันนี้คง บรรยายเรื่องสรรพคุณกันไม่หมด นะครับ
ใช่
วันนี้คงบรรยายสรรพคุณกันไม่หมด เห็นบอกว่าคันนี้เปิดอยู่เท่าไหร่นะครับ
5252529ครับผม
529
ใช่ฮะ
ใหม่ป้ายแดงมันล้านกว่าๆนะ ตอนนี้ 529เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เป็นการรีวิวที่จริงใจนะครับผมนอนรีวิวกันไปเลยบอกข้างหลังกว้างๆนะครับ
โอ้โหสบายมากเลย
ใครดูคลิปนี้จบผมบอกเลยไม่ถึง5โอ้โห เป็นรถครอบครัวจริงๆอ่ะลูกเด็กเล็กแดงปู่ย่าตายายไปกันได้หมดนะครับ7 คน 8 คน
ใช
ข้างหน้ายังนั่งได้3อ่ะเอาอะไรแล้วพี่ดูนะนี่ผ้าม่าน
่ มารอบคันนะครับ
รอบคันนะครับติดม่านมารอบคันนะ
ใช่
แอร์ฉ่ำว้าวนะครับ
ผมชอบมากเลยนะ
ประตู เปิดได้ทั้งสองข้างนะครับ
ผมชอบมากเวลาขับรถ ครอบครัวแบบเนี้ย
ให้ดูกันอีกที
โอ้ ย
วงเลี้ยวแคบมาก วงเลี้ยวแคบจริงๆวงเลี้ยวแคบอย่างกับรถเก๋งอะรถยาวๆแบบนี้แต่ว่าให้วงเลี้ยวที่แคบก็ หาไม่ง่ายนะ อย่างเงี้ยมันจะคล่องตัวเวลาเราจะกลับรถ เวลาขับรถอยู่ในเมืองจำเป็นต้องกลับรถต้องเลี้ยวหรืออะไรแบบเนี้ย คล่องตัวดีนะครับผมชอบนะอันนี้ผมชอบนะ หลายคนเขาก็กังวลนะว่าขับรถประเภทนี้7ที่นั่ง ตระกูล MPV พวกนี้เนี่ยขับแล้ว มันสบายแค่คนนั่งหรือเปล่าคือคนนั่งอ่ะมันสบายแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วคนขับล่ะ ผมบอกเลยนะครับจากการที่ใช้มาหลายหลายรุ่นนะครับขับมาหลายหลายคันเนี่ยผมจะบอกว่ารถตระกูลนี้เนี่ยไม่ได้ทำมาให้ผู้โดยสารสบายอย่างเดียว นะครับ คนขับก็สบายด้วย ขับสบายเลยนั่งก็นั่งห้อยขาไม่ปวดเข่านะครับเอนหลังพิงได้นะฮะ ทัศนวิสัยดี ผมบอกเลยว่าทัศนวิสัยดีนะครับเบาะหนังมาก็ นิ่มกระชับ นะครับที่วางแก้วคอนโซลกลางอย่างใหญ่หรือจะเปิดคอนโซลกลางมีลูกน้อยอย่างผมเนี่ยลูกคนเล็ก ชอบนั่งอยู่ข้างหน้าก็เปิดคอนโซลกลางนี้ขึ้นเพื่อให้เด็กมานั่งได้ นะครับ เป็นไง ลูก ภรรยา นะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยเป็นรถเดิมๆนะครับขายในสภาพเดิมๆพี่ซันก็บอกไปแล้วนะครับว่า
ครับผม
529 นะครับ
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
สำหรับคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้วินาทีนี้
ครับ
นะครับเอาราคานี้จบไปเลยนะครับ
เท่าไหร่ครับพี่ โอ้โห
499 ดูคลิปพี่โอกับพี่ซันมาครับ499มาเอารถนี้ไปเลยนะครับคนที่มีครอบครัวใหญ่ชอบพาครอบครัวออกไปเที่ยวนะครับ6
โอ้โห
คน 7 คน
ใช่
ต้องคันนี้ครับ นะครับมาจัดได้เลย แล้วคันหน้าจะรีวิวรถอะไร กดติดตามไว้เลยครับ
ครับ
บ๊ายบาย